สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกคนไปดูบ้านของผมครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเดินเลยนะคะ นี่เป็นห้องนอนนะนี่นะ ตรงนี้จะเป็นข้างนอก ซึ่งตอนนี้มันมืดนะคะผมไม่รู้ทุกคนเงียบๆนะครับอันนี้เป็นข้างล่าง อันนี้ของผม ทักทายผู้ชมก่อนเฮ้ยทำแบบนี้ประจำเลยอ่ะ เดี๋ยวถ้าอยากดูคลิปเต็มๆก็คอมเมนต์มาเลย ทุกคนอาจจะสงสัยว่าบ้านผมเป็นยังไงใช่ไหม ซึ่งผมทำเรื่องท่อไอเสียซึ่งผมไม่ได้จะโอเคกลับไปที่เดิมละบ้านผมจะมีห้องน้ำสองห้อง ห้องนอนสามห้องนะครับ โอเค จบเป็นแค่นี้แหละ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดติดตาม ใครเป็น FC ใหม่ก็ติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย